สวัสดีค่ะ แอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อซื้อซื้อนะคะ วันนี้แอนนี่จะพามาดู rare item ของที่นี่กันเลย ว่าตอนนี้ไม่พ้นสวนปาล์มแน่นอนนะคะ สวนปาล์มเป็นอะไรที่ทุกคนตามหากันอยู่นะ ตอนนี้นะ ลูกค้าโทรเข้ามาหาแอนนี่บ่อยมากเลยแอนนี่สวนปาล์มยังอยู่ไหมที่ลงไว้ ไม่อยู่ไม่เคยมีใครทันเลย วันนี้ไปดูกันแปลงนี้น่าสนใจมากๆ และแปลงนี้นะคะ มีทางเข้า2เส้นทางด้วยกันแอนนี่จะพามาดูทางเข้าแรกก่อนนะคะ เราจะเข้าทางที่ติดกับวัดหนองมงคล แล้วก็ติดกับโรงเรียนหนองมงคลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทางเข้าตรงนี้จากตรงนี้ไปสวนปาล์มที่แอนนี่บอกเนี่ยมันกี่กิโลค่ะ อันนี้นะ วัดอยู่ฝั่งนี้นะ ที่ดินของเราตรงไปข้างหน้าค่ะ เรียบทางรถไฟไปเลยนะคะ อันนี้คือวัด นะ วัดหนองมงคลนะ แล้วก็ที่ดินของเราที่เราจะไปดูเนี่ยประมาณ1กิโล เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็อยู่ในช่องทางที่2ที่สามารถเข้าที่ดินเราได้นะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ที่เป็นถนนไปนั่นคือ เลยไปจะเป็นวัดดอนสำราญนะคะ เลยวัดดอนสำราญไปก็จะเป็นบริษัทสหวิริยานะคะ แล้วที่ดินของเรานะคะ แปลงสวนปาล์มที่เรา ทำขายอยู่นะ ตอนนี้ก็คือเข้าทางเข้านี้นะ เนี่ยค่ะ เข้าไปประมาณ1กิโลครึ่งไม่เกิน2กิโลค่ะ ก็จะเจอแปลงที่ดินนะ แล้วเลยไปก็คือมันจะไปทางเข้าที่1ที่แอนนี่ present ไว้ตอนแรกอะค่ะ คือวัดดอน วัดอะไรนะ หนองมงคลโอเคนะคะ ตรงนี้ก็เข้าทางนี้เป็นทางเข้าที่2ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ที่ดินกันค่ะ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้แอนก็อยู่หน้าที่ดินแล้วนะคะ ที่สวนปาล์มของเรา10ไร่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไม่ต้องตกใจนะ นี่ที่เห็นว่าเขาเอาดิน เอ้ยไม่ใช่เอาดิน เอาก้อนหินลูกรังก้อนใหญ่ๆมาบังไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าตรงนี้เป็นสวนปาล์ม ตอนนี้ปาล์มราคาดี แล้วเจ้าของเนี่ยเขากลัวว่าขโมยจะเข้ามาขโมยปาล์มนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก็ต้องลำบากนิดหน่อยกับการปีนขึ้นไป ตามแอนนี่เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยว ต้องหาวิธีก่อนว่าจะทำยังไงให้แบบว่าทีมงานเข้ามาด้วยได้นะคะ เพราะว่าต้องปีนกันอย่างมากเลย นะคะ ตรงนี้นะคะสวนปาล์มตรงนี้ทั้งหมดนะคะ10 ไร่ เราจะเห็นได้ว่า ปาล์มเนี่ยนะคะ ลูกของเขาเนี่ยนะเต็มต้นเลยนะแล้วก็แบบว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะคะเป็น คุณลุงสูงอายุคนหนึ่งก็คือลุงเขา มีสวนปาล์มตรงนี้นะคะแล้วก็ ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าสภาพร่างกายคุณลุงไม่ไหวนะคุณลุงอายุเยอะแล้วก็เลยอยากจะขายนะคะพื้นที่ตรงนี้10 ไร่นะคะ ขายราคาขายเนี่ยนะคะ3 ล้าน ค่ะ ราคาขาย3 ล้านบาทนะคะเดี๋ยวเราให้ดูกันว่า พื้นที่ของคุณลุงตรงนี้ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะคะแล้วก็มันเป็นถนนเลียบทางรถไฟนะเดี๋ยวแอนนี่พาดูด้านในก่อนแล้วกันนะ แอนอยากให้เพื่อนๆดูนะว่า ปาล์มของสวนคุณป้าเนี่ยเขามีลูกทุกต้นจริงๆนะคะน่าเห็นไหม แอนให้ดูเลยนะว่าเขามีลูกทุกต้นแต่เพียงแต่ว่าเขาขายเพราะว่าเขาทำไม่ไหวนะลูกเต้าเขาก็ไม่เอาด้วยนะ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วเวลาที่จะมาดูแลอะไรตรงเนี้ยก็ไม่มีนะ แล้วตรงเนี้ยก็คือเนี่ยอะให้ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าแอนโม้นะ เนี่ยอะให้ดูว่า มันมีลูกทุกต้นจริงๆอะนะเนี่ยอะซูมให้ดูชัดๆเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นอีกอะ แม้กระทั่งอันนี้ นะ เนี่ย พยายามจะบอกว่ามันมีลูกทุกต้นจริงๆนะ ทุกต้นเลย ให้ดูเนี่ยอะ มีทุกต้นนะคะ แล้วก็แบบว่า สามารถเก็บเกี่ยวได้ตอนนี้ปาล์มราคานะ ประมาณกิโลละ10 บาทนะ แล้วตรงเนี้ยนะเดือนหนึ่งอ่ะเขาตัดได้ประมาณ รอบละ3 ตันนะ ให้ดู มีทุกต้นค่ะมีผลผลิตทุกต้นผลผลิตเขางามเลยล่ะดูสิสุคุณป้าปล่อยสุกคาต้นเลยนะเพราะว่าไม่ได้ ดูแลไม่ได้อะเพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วนะก็ต้องการจะขายแล้วตรงเนี้ยจะบอกว่า สามารถกู้แบงค์ได้นะ น่าจะปล่อยกู้เต็มจำนวนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าน่าจะกู้ได้100%เลยแหละนะ ตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มันติดทางหลวงนะคะติดถนนหลักนะ ปาล์มเยอะอย่างนี้เลยนะ ให้ดู เต็มลูกเต็มต้นนะลูกเต็มต้นนะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยดู เป็นแปลงที่มีน้ำไงพอมีน้ำแล้วผลผลิตก็ดีไปด้วยนะ ปาล์มใครๆก็รู้ว่าถ้าน้ำดีเนี่ยผลผลิตดีแน่นอนนะ อ่ะดูต้นเล็กต้นนี้อ่ะ ดูต้นเล็กต้นนี้เราดูกันเลยว่าเนี่ยลูกเขาก็มี ต้นเล็กต้นน้อยมีลูกหมดนะ อันนี้จะบอกเลยว่าตรงนี้มันน่าสนใจมากๆคือโฉนดเป็นโฉนดลอยคือโฉนดเป็นโฉนดนส.4นะแล้วก็สามารถกู้ได้นะตรงนี้ราคาไม่แพงเขาขายที่10ไร่ในราคา3ล้านบาทนะคะอันนี้จะบอกว่าซื้อขายกับแอนนี่ที่ดินนะไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณีนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณีนะซื้อกับเจ้าของที่โดยตรงเลยนะเรายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะ พาดูรอบๆว่า ปาล์มเขามีลูกทุกต้นจริงๆนี่ซูมเข้าไปให้ดู เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม15วัน3ตัน15วัน3ตันนะ บางทีเขาก็เก็บกันอยู่ที่18 19 20วันแล้วแต่เดือนหนึ่ง คิดซะว่าประมาณ2ครั้งแล้วกันนะคะ ก็จะน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ6ตันนะ 5-6 ตันไม่ขาดนะแล้วก็ ซื้อสวนปาล์มเนี่ยมันดีตรงที่มันดีตรงที่ไม่ต้องดูแลอะไรนะ สวนปาล์มไม่ต้องดูแลอะไรมากนะ คะ ปีหนึ่งอาจจะใส่ปุ๋ย3เดือนครั้ง6เดือนครั้งแล้วแต่เลยแล้วแต่เจ้าของพึงพอใจว่าจะใส่ปุ๋ยแบบไหนยังไงนะการดูแลน้อยคนที่ไม่มีเวลาสามารถจะทำสวนปาล์มได้ไหมได้เพราะอะไรถึงเวลาก็จ้างคนงานนะ จ้างคนงานให้คนงานมาเก็บให้นะคะทุกอย่างเนี่ยเราสามารถจ้างเขาทำได้นะแต่ว่าด้วยคุณป้าเนี่ยอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้อยากจะบริหารจัดการอะไรตรงนี้แล้วก็เลยขายตรงนี้ให้เราในราคาที่จับต้องได้จริงๆนะ10ไร่ในราคา3ล้านบาทค่ะ ไปดูกัน ทั่วๆเลยนะคะ นะคะ มาต่อกันอันนี้ก็ให้ดูแบบว่าจุกๆเต็มๆตาไปเลยนะ ว่าแบบว่าดียังไงดีแบบไหนนะคะ ชี้ให้เห็นกันชัดๆว่าสวนนี้มันน่าจริงๆน่าที่จะเป็นเจ้าของนะแล้วก็เป็นเจ้าของได้ไม่ยากด้วยเพราะว่า แบงค์นะคะปล่อยกู้เต็มจำนวนแน่นอนนะคะ พาไปดูกันต้นเล็กต้นน้อยนะคะมีลูกหมด นะ ตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้ คุณผู้ชมได้แน่นอนนะอันนี้พาดูเลยเดินเลาะไปเลยในแต่ละต้นว่าเดี๋ยวจะหาว่าอันนี้โมว่าเฮ้ยปาล์มเขามีลูกแล้วเขาจะขายทำไมเขาขายเพราะว่าเขาทำไม่ไหวนะคะขายเพราะท่านอายุเยอะแล้วนะลูกหลานก็ไม่ได้จะทำต่อนะเขามีอาชีพของเขากันนะเนี่ยอันนี้ให้ดูซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นว่า มีลูกทุกต้นนะมีลูกทุกต้น ของเขาดีจริงๆนะ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินลุยเข้าไปเลย พาเดินลุยเข้าไป ไปดูกัน ดูให้เห็นกับตาว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้โม้พามาดูของดีของถูกนะ พามาดูของดีของถูกจริงๆนะที่อยากจะนำเสนอว่า10 ไร่ตรงนี้นะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะรีบเลยเพราะว่าเวลาที่แอนนี่รีวิวสวนเกษตรอย่างเช่นสวนยางหรือว่าสวนปาล์มเนี่ยลงเช้านะคะ ลงตอนเช้าเช้าพรุ่งนี้จองนะคะ ส่วนมากจะไม่ทันกันโทรเข้ามาถามแอนนี่ว่า แปลงนั้นยังอยู่ไหมแปลงนี้ยังอยู่ไหมบอกได้เลยว่า เร็วนะคะไปไวนะคะไปเร็วเพราะว่าอะไรซื้อแล้วสามารถทำรายได้ได้เลยนะตัดต่อรอบละ3 ตันเดือนหนึ่งก็สักประมาณ2 ครั้งนะลองคิดดูว่ารายได้ ดีขนาดไหนนะคะณตอนนี้ราคาปาล์มก็อยู่ที่ประมาณราวๆ10 บาทเนี่ย ลูกเต็มต้นเห็นไหม นะคะ อยากจะบอกว่า มันดีจริงๆอ่ะมันดีอย่างเงี้ยแหละนะคะซื้อของที่สามารถทำรายได้ให้เราได้นะคะมันดีอย่างนี้นี่เองนะ ให้ดูกันเลยว่า มีลูกทุกต้นนะคะ ทางก็ดีนะทุกอย่างดีหมดนะคะ ตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่า ช้าหมดอดนะคะเพื่อนๆนะคะตรงนี้10 ไร่ในราคา3 ล้านบาทนะ ผลผลิตดีมีลูกทุกต้นนี่ ดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ ดูกันชัดๆมีไหมมีไหมมีไหมนะ ดูกันชัดๆไปเลยมีลูกทุกต้นนะคะ ผลผลิตดีจริงนะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้เดี๋ยวจะหาว่าโม้ แกไม่ไหวจริงๆแกทำไม่ไหว ปาล์มราคาดีขนาดนี้แกยังปล่อยสุกคาต้นเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะแกทำไม่ไหวนะคะ นะคะ ดูกันไปเลยจ้ายาวๆจุกๆอิ่มๆเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆจากที่แอนนี่พาเดินดูสวนปาล์ม10 ไร่ตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็โทรศัพท์มาหาแอนนี่ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันด้วยเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาแอนนี่มีที่ดินถูกๆดีๆ แปลงงามๆที่ว่าราคาจับต้องได้มาลงเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ให้ดูกันจุใจแล้วนะแล้วแอนนี่ก็คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้แต่อย่าลืมว่าซื้อขายที่ดินกับแอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อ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 กับเจ้าของที่โดยตรงไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณีนะจ๊ะแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเพราะว่าแอนนี่จะต้องปีนออกไปนะรับรองว่าไม่ได้พามาผิดแปลงแน่นอนนะคะปีนเข้ามาก็ต้องปีนกลับออกไปเช่นเดียวกันบ๊ายบาย